พลังงานดีๆ มีแบ่งปันให้กันทุกวันที่นี่ ครูพี่อ้อยพอดแคสต์ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูพี่อ้อยเอาหัวข้อเกี่ยวกับความรักไร้อัตตา ชนะได้ทุกสิ่งมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เพราะว่ามีบางครั้งที่เราหลงกับความรักที่เป็นความรักในแบบของการยึดติด ซึ่งการยึดติดนั้นเป็นการยึดติดที่อัตลักษณ์ตัวตนที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาทำความเข้าใจแล้วก็ปล่อยวางอัตลักษณ์ตัวตนของเราให้เป็นกันนะคะ การรักที่ไร้อัตตาก็คือการรักที่บริสุทธิ์ค่ะ เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไข รักที่ไร้พรมแดน สามารถที่จะมอบพลังรักนั้นให้กับตัวเอง แล้วก็ให้เราได้สร้างชีวิตที่จะพัฒนาไปต่อสู่ความสุขที่แท้จริงได้ค่ะ การรักตัวเองด้วยอัตตา หมายถึงการรักเพราะว่าเราเห็นว่าตัวเราสวย รักเพราะว่าเห็นว่าตัวเราทำงานเก่ง รักเพราะว่าเราสามารถช่วยผู้คนได้เยอะ รักเพราะว่าเราเป็นคนใจบุญ รักเพราะว่าเราเป็นหมอ เป็นครู เป็นนักธุรกิจ รักเพราะว่าเราเป็นพ่อแม่ที่ดี รักเพราะว่าความร่ำรวย รักเพราะว่าการมีชื่อเสียงของตัวเรา รักเพราะเราเอาใจผู้คนได้เก่ง รักเพราะมีความสามารถมากมาย สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเป็นสิ่งที่เราสร้างได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องรักตัวเองให้อยู่เหนือเงื่อนไขต่างๆเหล่านั้นที่ครูพี่อ้อยได้กล่าวมานะคะ ส่วนความรักโดยมีเงื่อนไข ก็คือการที่เราสร้างสัญญาให้ตัวเรายึดติด แล้วก็สร้างพันธนาการให้กับตัวเราเอง โดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ เราสร้างตัวตน สร้างอัตลักษณ์ ให้เราได้เป็นในทุกๆอย่างที่เราตัดสินใจเลือก เพื่อที่จะส่งต่อความจริง ส่งต่อความสุข แล้วก็ได้ใช้ชีวิตให้สมดุลอยู่บนโลกใบนี้ ที่สำคัญค่ะทีนี้ต้องวางอัตลักษณ์ตัวนั้นลงให้เป็นค่ะ วางเพื่อที่จะได้กลับไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียว ด้วยปัญญาที่แท้จริง แล้วก็ครบถ้วนด้วยมหาสติปัญญาค่ะ เมื่อเราส่งพลังรักให้กับตัวเองได้อยู่เหนืออัตลักษณ์ที่เราเป็น แน่นอนค่ะ เราย่อมได้พบกับขุมทรัพย์พลังงานภายในอันมหาศาลที่ไม่สามารถที่จะเปรียบเป็นมูลค่าใดๆได้เลยค่ะ ฟังแล้วลองไปเช็คดูนะคะว่าเรามีการยึดติดอัตลักษณ์ตัวตนของเราในเงื่อนไขตรงไหนบ้าง ถ้าเจอแล้วฝึกที่จะวางตัวตนอัตลักษณ์ตนนั้นลงให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ